พลเองเนี่ยปีนี้เนี่ยได้ถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าแชมป์แต่ละรุ่นของกีฬาเพาะกาย นะครับแข่ง champ of champ ชิงถ้วยพระราชทานนะครับ น้องพลคว้าแชมป์มาได้น้องบางเนี่ยจะเป็นโมเดลเพราะฉะนั้นทรงก็จะดูแบบ กล้ามเนื้อจะน้อยหน่อยแต่ความคมชัดจะมากกว่าดูกล้ามมัดกล้ามเนื้อทรงนะครับ เป็นแชมป์ประเทศไทยมาสองสมัยแล้วครับปีนี้ล่าสุด ลองดูน้องๆครับนะครับหุ่นดีแล้วก็ต้องไดเอทดูกล้ามเนื้ออะไรหลายๆอย่างนะครับดูแผ่นหลัง แข่งขันก็จะดีกว่านี้นะครับสวยงามเลยครับบอกเลยครับ นะครับนี่คือเป็นคลื่นลูกใหม่ของทีมชาติไทยนะครับที่จะเข้าไปคว้าเหรียญทองให้กับทีมชาติไทย
ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการได้ทางโซเชียลมีเดียของทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 ทรูวิชั่นส์ เจ็ดแปดสี่ Facebook YouTube TNN Online และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปถัดไป ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ